สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพามารับของฟรีนะคะ
Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อป ร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
ก็คือของฟรีจาก map Dunking Simulator นั่นเองนะคะ นี่ดูด้านหลังของเรานะคะ จะมี Hub New Event นะคะ ให้เราวิ่งเข้าไปเลย ไปตรงรูปสีเหลืองๆนะคะ มันจะมีคำว่า Teleport ก็ให้เรากด Teleport ไปเลยนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map นะคะ เราก็จะได้รับของฟรีทันทีเลย 1 ชิ้นนะคะ นี่ได้รับแล้วก็คือหูฟังนะคะ เราจะเห็นว่าพอได้ปุ๊บเราจะใส่เลยนะคะ พี่มีหูฟังเพิ่มมาอีกอันแล้วนะคะ จากนั้นให้เราวิ่งไปที่ quest นะคะ สีเหลืองๆด้านหลังนะคะ ก็กดรับ quest ได้เลย แค่เรากดรับ quest แรกนะคะ เราก็จะได้รับของฟรีอีก1ชิ้นนะคะ นั่นก็คือสร้อยคอนะคะ ที่เป็นเลข 12 นะคะ แล้วก็ภารกิจของเราก็ให้ทำคะแนนให้ได้ 1,500 นั่นเองนะคะ วิธีการทำคะแนนใน map นี้นะคะ ก็คือการ dunk ลูกบาสนั่นเองนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ ตุ่ม พอเรา dunk ลูกบาสนะคะ เข้าห่วงนะคะ เราก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นนั่นเอง เราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จะ dunk ใกล้ dunk ไกลก็ได้นะคะ ยิ่งเราทำ dunk ให้ได้ 100% มากเท่าไหร่นะคะ XP แล้วก็เงินจะได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเราจะถึง 1,500 นะคะ เราทำได้ครบ 1,500 บิตแล้วนะคะ นี่ก็กดโดนด้วยนะคะ เป็นการแบบว่าทำภารกิจเสร็จแล้ว จากนั้นก็ไปที่ quest เหมือนเดิมนะ Quest ก็จะบอกว่าให้เราหาลูกแก้วนะคะ 15 ลูกใน map นะคะ มันก็จะมาหายๆนะ เราก็คอยมองซ้ายมองขวาแล้ววิ่งเก็บเอานะคะ จริงๆ คลิปนี้นะคะ มันน่าจะได้ทำลงเมื่อวานแล้วนะคะ แต่พอดีว่าคนที่บ้าน admit นะคะ เข้าไปนอนโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งพี่ก็ทำคลิปนี้อยู่โรงพยาบาลนั่นแหละ แต่ว่าทำไม่ทันนะคะ แล้วก็พี่ไม่สบายด้วยนะคะ เสียงอาจจะบี้ๆเหมือนเป็ดหน่อยนะคะ ก็ทนฟังไปนิดแล้วกันนะคะอันนี้ลูกแก้วลูกสุดท้ายนะคะ ก็ครบ 15 ลูกแล้วนะคะ จากนั้นก็กดโดนเลยนะคะ เป็นการรับว่าภารกิจเสร็จแล้ว จากนั้นก็ไปหาจามาแลนต่อนะคะ ไปที่ quest เนาะ ครั้งนี้เขาก็จะให้เราซื้อรองเท้าทั้งหมด 3 คู่นะคะ รองเท้าจะขายก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ ก็วิ่งมาเลย รองเท้านะคะ ราคา น่าจะราคาต่ำสุดก็อยู่ที่ 3,000 เนาะ แต่ว่าตอนนี้เงินไม่พอนะคะ ซื้อไม่ได้ เราจะต้องไปทำเงินทั้งหมด 9,000 นะคะ 9,000 เลยถึงจะซื้อได้ 3 คู่ วิธีฟาร์มเงินก็คือการ dunk บาสเหมือนเดิมนะคะ map นี้เป็น map บาสนะ เราจะต้องทำเงินหรือว่าทำคะแนนอะไรต่างๆ ก็ dunk บาสอย่างเดียวนะคะ ยิ่ง dunk ได้ 100% ทั้งเงินแล้วก็ XP ก็จะได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ และตอนนี้นะคะ พี่ก็ทำเงินได้ครบ 9,000 แล้วนะคะ แหมเร็วมากเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะ พี่ตัดต่อเอานะคะ เราก็ไปซื้อรองเท้าได้เลยนะคะ ก็กดซื้อได้เลย คู่แรกก็หมดไป 3,000 นะคะ คู่ที่2ก็ 3,000 ซื้อไปครบเลย 3 คู่นะ คู่ 3 ก็ 3,000 นะคะ จากนั้นภารกิจก็เสร็จแล้วก็กด done ด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็วิ่งไปหาจามาเลนต่อนะคะ ไปรับ quest ต่อนะ ครั้งนี้นะคะเขาก็จะให้เรา dunk นะคะ ให้ได้ 100% 3 ครั้ง quest นี้ง่ายเลยนะคะ ยิ่งใครเล่นในมือถือนี่พี่ว่ายิ่งง่ายเลยนะคะ เพราะว่าพี่ก็เล่นในมือถือนะ มันได้ dunk 100% แบบง่ายมากนะ เหลืออีกครั้งหนึ่งนะ เย้ ได้ dunk 100% 3 ครั้งแล้ว จากนั้นก็กด done เลย แล้วก็ไปรับ quest ต่อนะคะ Quest นี้เป็น quest สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะต้องทำ XP ให้ได้ 3,000 XP นะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ dunk บาสนะ อยากทำคะแนนเยอะๆนะคะ ให้วิ่งมาตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงช่องข้างๆบาสมันจะมีแบบทำคะแนนขึ้นสนามนะคะ แล้วก็ทำคะแนน3แต้มมั้งรู้สึกว่านะ พี่ก็จะเข้าช่องแรกเลยนะคะ แบบขึ้นสนามนะคะ แล้วก็ dunk ให้ได้ 100% มันก็จะได้คะแนนได้ไวขึ้นนะคะ ได้ตังค์ด้วยได้คะแนนด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ อันนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ สักพักก็จะได้ อันนี้ก็ตัดมาอีกแล้วนะคะ ก็อีกทีเดียวก็จะครบแล้วนะคะ นี่ได้แล้วนะคะ ครบ 3,000 XP แล้ว จากนั้นก็กด done เลย เย้ เราได้รับของแล้วนะคะ ของอันที่3ของเราเป็นผ้าคลุมไหล่ขนสัตว์เป็นขนน้องหมีนั่นเองนะคะ ในนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเราไปลองใส่กันดูนะคะ และนี่นะคะก็คือของทั้ง3ชิ้นที่เราได้นะคะ ก็จะมีหูฟังมีสร้อยแล้วก็ผ้าคลุมขนสัตว์นะคะ นี่หูฟังนะคะ dark mode นะคะ นี่แบบนี้ แล้วก็สร้อยคอนะคะ จาโมแลนน่าจะชอบใส่อะไรพวกนี้เนาะเขาก็เลยมาทำเป็นของแจกเรานะคะ แล้วก็นี่เลย ผ้าคลุมไหล่นะคะเป็นขนน้องหมีนะคะ และนี่นะคะของชิ้นแรกนะคะก็เป็นหูฟังเนาะก็จะเป็น dark mode ของเขาก็จะเป็นสีโทนน้ำเงินนะคะ สีม่วงๆหน่อยนะคะ นี่น้ำเงินม่วงนะคะ ข้างบนก็จะเป็น dark mode นะคะ เป็นข้อความเนาะต่อไปนะคะก็เป็นสร้อยคอนะคะสร้อยคอนี่เลข12นะคะ แบบนี้นี่เป็นสีเงินเงินนะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ที่เป็นขนน้องหมีนะแบบนี้เลยอ่ะซูมมาให้เห็นลายกันชัดๆนะคะ ก็จะคล้ายๆขนหมีนั่นแหละนะคะ ก็มีเล็บติดมาด้วยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ก็คือมีสี่เท้าเลยนั่นเองนะคะ มีเล็บแถมมาให้ด้วยนะเล็บเหลืองเชียและนี่นะคะก็เป็นวิธีรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้นแบบง่าย ๆเลยนะคะ รีบมาทำกันนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า